ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999
เขมรยังไม่รู้ตัวค่ะเปิดคลิปทหารไทยซูมโฟกัสฐานทัพกัมพูชาใต้ผามออีแดงล็อกเป้าพิกัดเป๊ะชัยภูมิไทยเหนือกว่าค่ะ เขมรยังไม่รู้ตัวค่ะเปิดคลิปทหารไทยซูมโฟกัสฐานทัพเขมรใต้ผามออีแดงเห็นชัดแจ๋วเลยนะคะล็อกเป้าพิกัดเป๊ะชัยภูมิไทยเหนือกว่าหลายขุมค่ะ จากที่สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่กำลังตึงเครียดระอุอยู่ในหลายพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นที่ช่องบกปราสาทตาเมือนธมภูมะเขือที่กำลังเป็นประเด็นให้คนไทยได้จับตาถึงสถานการณ์อยู่ทุกวันค่ะล่าสุดในโลกออนไลน์ค่ะได้มีการเผยแพร่ภาพที่บอกว่าเป็นฐานทัพของทหารเขมรที่อยู่บริเวณเชิงเขาใต้ผาหมออีแดงนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ที่ทหารไทยนะก็มีการตรึงกำลังไว้เช่นเดียวกันค่ะโดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่าหลังคาสีสันสวยงามมองเห็นเด่นชัดแต่ไกลๆนะฐานทหารเขมรเชิงเขาใต้ผาหมออีแดงประเทศไทยคิดภาพครับถ้าเปิดนะซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาที่ช่องบกค่ะอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้แจ้งผ่านเพจ Facebook อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารค่ะปิดแหล่งท่องเที่ยวผาหมออีแดงเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 68 เป็นต้นไปนะจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะซึ่งเขาบอกว่าด้วยอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษและอำเภอน้ำขุ่นอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะจากเหตุการณ์บริเวณช่องบกตำบลโดนประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและประชาชนค่ะจึงขอประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเป็นการชั่วคราวนะทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะและความคืบหน้าล่าสุดนะเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 68 ค่ะทางเพจอุทยานค่ะก็ยังมีการอัปเดตบอกว่าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารก็ยังมีการปิดการท่องเที่ยวอยู่นะจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะอย่างไรก็ตามค่ะภาพฐานทัพของฐานเขมรนะที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นะก็มีหลังคาสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะปรากฏว่าก็มีคลิปทหารไทยนะมีการลองใช้กล้องโทรศัพท์มือถือนะก็ซูมโฟกัสเข้าไปนะที่ฐานทัพของเขมรนะซึ่งต้องบอกเลยว่าเห็นเนี่ยชัดมากเลยนะเห็นทุกอย่างเลยที่อยู่ในฐานเนี่ยแบบชัดแจ๋วเลยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ ทั้งนี้ค่ะบริเวณเชิงผามออีแดงค่ะในอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษที่เป็นแนวชายแดนติดกับกัมพูชาภาพแสดงถึงความสูงชันของโขดหินและก็พื้นราบบริเวณเชิงเขานะซึ่งล่าสุดก็มีการยืนยันว่าเป็นที่ตั้งของฐานทหารกัมพูชาริมเชิงเขาใต้ผามออีแดงนะโดยผามออีแดงค่ะก็สูงชันนะทอดยาวกว่า300 เมตรนะติดกับพื้นที่ของกัมพูชาซึ่งทอดทิวเขาพนมดงรักนะแดนที่ราบสูงนับว่าเป็นหนึ่งเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญค่ะโดยมีปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ใกล้เคียงในฝั่งกัมพูชานะคะซึ่งพื้นที่เชิงเขาใต้ผามออีแดงค่ะก็กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่กัมพูชาใช้ตั้งฐานทหารเพื่อควบคุมกำลังแล้วก็เฝ้าระวังฝั่งไทยนั่นเองค่ะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะอุทยานเขาพระวิหารต้องปิดผามออีแดงชั่วคราวนะเนื่องจากความตึงเครียดชายแดนสูงขึ้นค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มีมาตรการควบคุมเข้มงวดนั่นเองค่ะโดยฐานทัพกัมพูชานะเชิงเขาเนี่ยในมุมมองของยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีนะใช้เฝ้าแนวชายแดนแล้วก็อาจส่งกำลังเสริมได้รวดเร็วค่ะขณะที่ไทยก็ได้เสริมกำลังทั้งชุดลาดตระเวนและก็เจ้าหน้าที่ติดชายแดนพร้อมใช้มาตรการปิดพื้นที่ชั่วคราวตามข้อเสนอของกองทัพภาคที่2ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ